เก่งมาก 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 โอ้โห เก่งมาก เก่งมากค่ะ นี่ มาจีนะ พัชชานี่ไง พัชชาฝั่งนี้หน่อย พัชชาฝั่งนี้หน่อย พัชชาฝั่งนี้หน่อยพัชชา จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย
สวยอ่ะ ต่างหูสวยแฟนคลับซื้อให้
พัชชา น่าจะไปน่าจะไป บ๊ายบายนะ
ให้กำลังใจ ชาล็อตเก่งมาก
พี่แฟนชอบหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่รู้ไปไหน ไม่ได้ไป
วิชารับนักศึกษาด้วยเหรอ รับนักศึกษา
นะ
ก็มีงานมา
แดดแดด แต่ผมผมว่าอยู่นี้ไหมผม
เต้นแย่แล้วให้ดูหน่อย เต้นแย่แล้วให้ดูหน่อย
อืมเขาถ่ายกับพ่อเขา
ถ่ายรูปกับป๊าป๊า
กลับแล้วเหรอ ทำไมไม่บ่ายอ่ะ ยังไม่บ่ายค่ะ
ในห้าง ใช่เพราะว่าตอนน้องเต้นตอนนั้นยิ้มตลอดเลยนะตลอดเลย
ในห้างสนใจแล้ว เอาเข้าวง
ทัวร์ เอาทัวร์เลยทัวร์ทัวร์ เต็มที่น่ารัก เรียกแฟนคลับได้เนี่ยแหละ อ๋อไป backdrop น้องไป backdrop
แบ็คดอก
คือเรายืนตรงนี้แหละเดี๋ยวน้องก็ต้องกลับมา
แบ็คดอกเยอะเกิน
เจอกันเลยจ้ะ ห้าที่ใช่ไหม
อืม
ห้าที่โอเค
มัวแต่ถ่ายชาลอตเต้นอ่ะ
ใช่น้องเก่งมากน้องทำได้ทุกอย่างมาแล้วมาแล้ว
นั่งรอก่อน
นาง
รอก่อน เขาจ่อมอยู่ไปยืนรอมันเมื่อย ไม่ร้องเอง
ฮะ
ไม่ร้องเอง ใช่ไหมที่กระเป๋าพี่เจมส์ถือ ไม่ร้อง
ไม่ไม่
เอามาเองเลยทั้งไม้ทั้ง in-ear สนุกอ่ะ จ้างชาล็อตไปเต้นไหม อยากไปดู
ดูดูน่าจะดูเอ็กแล้วอะหัวเราะตัวเอง
เออ ใช่
แล้วเต้นเต้นเต้นมันด้วยนะแบบ
พี่พี่พัดโทษนะ
แดนเซอร์ก็แดนเซอร์เหอะ <laughs> นาทีนี้
นี่เสียงเอง
โอ้แม่เจ้า ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะกล้องอาจจะเวียนหัวหน่อยเพราะหามุมยากมาก
ห้องเยอะ
จะพยายามให้สุดนั่น นั่น โอเคโอเค อาจจะมีขึ้นมีลงซ้ายขวา เต้นได้น่ารักมาก
วันนี้
เออจริง
แต่เราต้องไปหาคลิปข้างหน้ามาให้มาดูเพราะเราอยู่ข้างๆเราจะเห็นทั้งมุมข้าง ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ เป็นนักร้องก็ได้อะไรนะเป็นดาราก็ได้เป็นแดนเซอร์ก็ได้
เริ่มไม่ตอบ มาตอบหมดเลย
จะบอกว่านิ้วก้อยหนูไม่มีความรู้สึกอะ
อะไรก็ พอได้องไว้อยู่แล้วอ่ะ
ไปซื้อบัตรกันได้นะคะ ก่อนเที่ยงคืนวันนี้ อ้ายอยู่ไหนอยู่นี่ เต่าบัง มาแล้ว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 เออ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 
เต้นไม่ได้
โอ
เอาไป้แล้วเหรอบอกนะว่าร้านไหน
หิวข้าวเหรอ
ใช่ยังไม่กินข้าวเลย เลยไม่ค่อยมีแรงเต้นเท่าไหร่
โอ้
ไม่ได้ซ้อมเต้นเลย
เฮ้ยเก่ง
ร้องร้องจากทางไม่ร้อง เก่งแล้ว คือจ้างไปเต้นอย่างเดียวหนูก็ไปอยู่อ่ะ ชาลอตจ้างไปร้องเพลงที่บ้านได้ไหม
เออเออเออ
แซวมาแซวต้องสิเต้นใหม่แบบนั้นฉันมั่นใจ เต้นลงใหม่ ฮะ เต้นลงให้หน่อย เต้นลงคืออะไรอ่ะอ๋อเพลงนี้เหรอ ถ่ายหน่อยได้ไหมล่ะ
โอ้ย
ละเล่นละเล่น
เอ้ย
ตอน พี่เต้นเดี๋ยวจะถ่ายแบบลงให้มีเพลงอะไรอีกนะ
ร้องเพลงอื่นได้บ้างป่ะ
อยากร้องจริงๆอ่ะ
อะไร
จริงๆไม่ได้อยากร้องลูกทุ่งเลยบอสบอกให้ร้องลูกทุ่ง แล้วอยากร้องแบบ ใช่ หาคำนี้แล้ว ไม่ต้อง
นี่
เพลงนี้ก็ได้
ขอตังค์หน่อยได้ไหม มาเล่น
เอา
ให้เอาใช่ปะ
พี่พัดควักเลยนะเนี่ย
ควักแล้วเนี่ย
พี่พัดควักแล้ว
บอกให้เขามาทางนี้ มาตรงนี้
ใช่
อ่ะ ตรงนู้นมันแคบ
อ่ะฝั่งนู้นเขาเรียกค่ะต่อ
คิดล้านแปด
ตรงนั้นมันมืด
เป็นพี่เป็นน้องงาน ที่สอง ไม่ยอมไปไหน คอมเมนต์ไม่เห็นนะ
แล้วพี่ยอม
มาทุบทางนี้ด้วยมาเก็บของทางนี้ด้วย
ของร่วงเร็ว
เออเก็บของเก็บของเก็บของเออ
เอาใหม่เอาใหม่มาร่วมตรงนี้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  เต้นตรงนี้หน่อยมาเต้นตรงนี้หน่อย
เก็บของเก็บไปตรง
อ่า แสงสวยนะลูก
เอาอะไรตก ให้ดูหน่อยจ้า
เวทีเลย ช้าเวทีเลย
ตุ๊กตาตก เอ้ยตุ๊กตาตก เอาใหม่เอาใหม่เซ็กซี่อย่าไปเจ็บเข่า ไม่ผ่านค่ะแท้อีกรอบค่ะ
เวทีหน่อย
เธอทำก่อนสิเวลามี
เล่นมุกได้ไหม
เล่นมุกได้ลองดู
โอ้เตรียมช็อตแล้วการไฟฟ้า You are so cute คำไหนเลยว่าน่ารัก
แปลว่าอยู่
เขาไม่ได้ จอคนเนี้ยช็อต การไฟฟ้าเสร็จแล้วดวง
ไม่กล้าเล่นอ่ะกลัวโดนช็อตอีกศาสนาอะไรอ่ะ ได้ถามก็ตอบปกติ ทุกคนเงียบคิดซะอีกคิชิว
มืดแล้ว
คิวค่ะ เลย
เอาอีกเล่นมุกอีก
เล่นอีก
ชาลอต ชื่อไมค์ใช่ไหมคะ
ไมเดียเหรอคะ
My girlfriend ค่ะ
นี้เลยค่ะเสียงดังนี้เลยค่ะ
เอาอีกเอาอีก
มันหนีไปเลยเว้ย
ตอนกลับอะตอนกลับตอนกลับทุกคนก็อยู่แบบเป็นแถวคนเดียวอ่ะคนเดียวไม่ต้องซ้อนกันอ่ะ ไม่ได้แต่ทุกคนเลยอ่ะ
อ๋อ
กลับทางไหนบอกก่อน กลับทางไหนบอกก่อน โอเค
เปลี่ยนชุดก่อน
อืม
อ่าเชฟ
โอเคโอเคโอเค
I hurt.
โอเคโอเค
I'm hungry
โอเค
and thirsty.
โอเค
Say thirsty. No, yes. Thirsty. The the the
หลวมไง
แปลหน่อย
อุ้ยแล้วมอหมาหนูไปอยู่นู่นเลย
เออใช่ เนียนเนียนอันนี้เนียนรวมพล
เยอะมาก
ตัดสินใจที่ลางานมาถูก
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มคุ้มไปแล้ว
Where from?
ชาชาชอบคนตรงไหน
คนตรงหน้า
อย่าไปกลัวอย่าอย่าไปกลัว
มีใครจะเล่นมุกอีกไหม
อืม
หมดแล้วอ่ะ
มีมีแอนนอน
Hello.
โอ้โห
Excuse me. Where?
แหมได้ยินชื่อนี้นะหันพับ ขอโทษ
เออ
พี่วันนี้โคตรผมอ่ะ อุ้มแล้วที่โดดเรียนมีวีมาแล้ว
นิดหน่อย ตอนนี้ชุดน่ารักเนอะ
อืม
อ่า เดี๋ยวน้อง
มานะไปเก็บมาก่อน
โอเค
จ้า เดี๋ยวน้องไปสัมภาษณ์ตรง backdrop ค่ะ เราไม่ตามนะคะ เดี๋ยวเราเราส่งน้องตรงนี้
เออกูก็ไม่ไปเหมือนกัน กูก็ไม่ไปเหมือนกัน เสิร์ชเลยหามุก
พี่พี่ปัดขออนุญาต
ไปไหนต่อมันไปทางนู้น
อ้าว ออก
กวาด
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย เอาแม่อาม
อ๋อก็ว่าอยู่
ฮะ
เอา
อ่ะลอง เวลาหนูเล่นทวิตอะ สำหรับไหมนะ แสดงว่า
ได้อย่างเงี้ยพี่หนูว่าได้ไม่ลองหาไปหน่อย
มันเป็นที่ระบบแอป
โอ้ยช็อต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 อีกแล้ว
ชาลอดชาลอด
ชาลอต วิชา ไม่ต่างเพราะแค่เหมือนกัน วิชา วิชา รับงานคู่ไหมคะ คู่ชีวิต
ชาลอตชาลอตชาลอตขอเล่นมุกหน่อย
อ่ะเรา
มีหวีไหมคะ
มีหวีไหม ไม่มี
ไปต่อ
วิชาวิชา
มีเอาใหม่
มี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 
แต่เรามีหวีนะ
หวีอะไร
หวีไอ้หนอหัวไอ้หนี
วิชาวิชาชื่อ ชื่อชื่อชาลอตหรือชื่อ Google อ่ะ เขามีทุกอย่างเหรอ ถูก
ชาหมอมีมา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปแล้วเหรอ
ดูหน่อย อย่าชนนะพี่เอ๋ น้องชาให้เรียงเดี่ยว
เรียงไปทางไหนอ่ะ
เรียงเดี่ยวน้องชาให้เรียงเดี่ยวจะไม่รู้เรียงทางไหน
โน่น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 
ระวังของค่ะด้วยนะคะ ระวังของนะ ไม่ไปสุดท้ายเลยบี พอ พอแล้วค่ะพอหยุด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 ทุกคนหยุด
ให้น้องไปกินข้าวนะคะ
น้องชา บ๊ายบาย
สวยเหมือนแม่เลย แม่ที่ชื่อว่าลาเบีย ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
ทำไม ขอบคุณนะคะ